JK โนขอนำเสนอที่ดินบ้านสวนนะคะ พื้นที่ขนาด 3 ไร่ 3 งาน 13 ตารางวาค่ะ แปลงนี้อยู่บ้านแม่เริม ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ภายในพื้นที่นะคะมีต้นผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ หลายอย่างเลยทีเดียวลักษณะตามรูปเลยนะคะ เนื้อที่กว้างๆค่ะมีบ้านพักด้วยนะคะ และมีโรงเรือนเพาะเห็ด มีระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าพร้อมอยู่ค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านสวนต่างจังหวัดเลยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ บรรยากาศเงียบสงบและปลอดภัยเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ราคาแปลงนี้เหมาแปลงค่ะทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ราคา 5 ล้านบาท สนใจทักคุยติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดชมแปลงจริง ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดนส4จค่ะ แอดมินขอใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในตอนนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ